สวยด้วยสวยมากด้วย
ไม่ได้ทำ
เฮ้ยอย่าบอกว่าผมใส่เบเล่ได้เหรอเนี่ย
จริงฝั่ง
ถ้าผมหัวรถผมใส่เบเล่ได้ใช่ปะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ถ้าไม่ได้สระผมหรือว่าอาบน้ำก็ไม่หาย
ก็
เอาเบอร์ให้เขาไปแล้วเหรอคนนั้นอ่ะ
มันจะเด้ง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 
ที่บอกว่าตัวละหมื่น
ถ้าเวลาครบอะไม่เร่ง
ผู้ชายเหรอ
ใช่แต่เนี่ยมันไอ้นี่อยู่เดี๋ยว
ครบแล้วเหรอ
ผู้ชายปะ
ใช่ใช่
น่าเกลียดอ่ะ
ผู้ชาย
น่ารัก
ได้เบอร์แล้วอ่ะ
กูจะใส่
เอา
กูไม่ถ้าไม่เกรงใจชุดสภา กำลังจะหมดเวลาแล้วไงของพี่เหลืออีก3 นาที
ไม่ผมเหลืออีก1 นาที59 วิ
หมอครับผม
เป็นวิ
ขอถ่ายรูปคู่
สี่นิ้วสี่นิ้ว
ได้ไหม บอกเขาจะทำรูป
ข้าพเจ้าน้ำหนึ่งแบ็ค
ไม่
มันก็เข้ามาในห้องที่ไม่มีคน
ต่อหมอสักครู่จ้ะ
คือมันเขาจะรู้ชะตา นี่
อะไรตุ๊บตับ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ไม่มีครับ
ไม่ช่วยผอ
ช่วยด้วย
ใครมีเงินเดือนเขาบ้าง
เดี๋ยวให้เงินเดือนช่วยด้วย
ไม่มีผอ
แล้วเบิกเงินนี่มาขวางทำไมเนี่ย
มีคนขี้โกง
พื้นที่ห้ามเข้าพื้นที่ห้ามเข้า
มันเป็นเรื่องผัวเมียครับ เราจะไม่ยุ่ง
หมอเข้าไปเรามองเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะ ข้างในเสร็จยังพี่มาร์ค
แป๊บดึงแป๊บดึงใกล้แล้วคุมก่อนคุมไว้ก่อน
เสร็จยังเสร็จยัง
พูดออกมาคิดดีไม่ได้เลย ใกล้เสร็จแล้ว
เอาอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนคำพูดตายยัง
ยังพูดอย่างนั้นไม่ได้บ้าเหรอ
สลบยังสลบยัง
แตกยังแตกยังแตกยัง
หนักเลยส้นตีน ใกล้ยังพี่ใกล้ยัง อุ้ยเงียบไปแล้ว เปื้อนไหมก่อนถามก่อนเปื้อนไหม
ไม่เปื้อนไม่เปื้อนไม่เปื้อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึงนะ
ไม่เปื้อนนะโอเคโอเค
พูดแต่ละคำคิดดีไม่ได้เลย
แป๊บนึงนะคะ อันนี้จะเอายาคลายเครียดใช่ไหมคะ
ผมไม่สนใจเลยอ่ะ
ไม่ได้
ออกแดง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 
ทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวผม CR ให้ครับ พี่หนึ่ง
ด้วยครับเขาเป็นลมเขาเป็นลมอ่ะเขาเป็นลม เขาเป็นลมอะครับทำยังไงถึงจะหาย
ซอยซอยเลย
หมอครับอยากนอนเตียงครับ
ซอยกันเลย
ช่วยกันนะ
ผู้ใดซอยกันเลย
นั่นหลักปะล่ะ
โอ้โห
น่ารักชะมุดเลยอีก
ชะมุดปะล่ะ
โอ้โห
จิตจะหลุด
คุณครับ ผมน่ารักไหมครับ
อ๋อน่ารัก
เธอเรากับเขาใครน่ารักกว่ากัน
นั่นน่ะสิครับใครน่ารัก
นี่ เธอดูท่าเราก่อน เธอหันมามองหน้าเราสิ เธอเห็นด้านเราปะ
เห็นครับ
ดูสิ
เธอกับเขาใครน่ารักกว่ากัน
ให้เลยนะครับ
นี่ดูสดใสนะเห็นเปล่าสดใสเลย
อันนี้ถามใครครับเนี่ย
ถามเธอไงเสื้อชมพู เธอระหว่างคุณหมอกับเราใครน่ารักกว่ากัน
น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ
นี่2 นิ้วเลยนะ
ไม่ได้ครับต้องน่ารักคนเดียวสิ
ใช่ต้องคนเดียวสิต้องเลือก
อันนี้ส่งให้ใครเนี่ย
พี่มากับ
ตมครับมองไม่เห็นใครในโรงพยาบาลเลยครับ
ใช่ใช่
ถูกค่ะ
พี่ไม่สุ
พี่ว่า
เนี่ย
ใครน่ารักกว่ากัน
ผมกับเขาคันน่ารักกว่ากัน
ยืดจิตกูจะหลุด
ใช่ค่ะ
นี่สองนิ้วเลยนะ
แล้วละลาย
ถือไหว้เลยเหรอ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่เอาสิ
น่ารัก
น่ารักใช่ปะ
แบบ แบบให้ความน่ารักก็แบบ
ใช่ไหมล่ะเราน่ารักชะมูเลยใช่ปะ
เหรอไปเก็บทรงเลย
เอาตัวเดียวคิดดังไปหน่อยเอาตัวเดียวคิดดังไปหน่อย
ดัง
แบบว่าน่ารักน่ารัก
แยง ตาเดี๋ยว แยงตา
แบบ
นี่ไงดูสิดูสิ
ปรับปรุงพูดหน่อย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่แตก
โอ้ยไม่แตก
สงสารคนที่มาเห็นหน้ากูตอนนี้
ให้ยอมรับอุ้มออกจากโรงพยาบาล
คิด
ตรงบนกับทะเลทราย
เดี๋ยวเอาความน่ารักของเราไปด้วยสิ
ง้อยมันแบบ น่ารักน่ารักจะตายไป
น่ารักน่ารักเนาะ
น่ารักแบบ
ครับ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
หัวเราะแบบไม่เก็บทรงกันเลย
ขอโทษที่คิดดังไปหน่อยนะ
น่ารักปะล่ะ
มีพนมหัวแดง
โอ้ย